กลับมาพบกับพวกเรานะครับโอ้โหนี่ที่ผ่านมาเราก็เห็นไอเดียดีๆเยอะแยะไปหมดเลยยังไม่หมดคุณผู้ชม
ค่ะ อ่ะ ใช่เพราะว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกไปเรามีอีกหนึ่งสุดยอดความเจ๋ง
ความเจ๋งก็คือว่าเราเนี่ยชอบนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเราชอบอะไรที่มันเป็นพื้นบ้านแล้วเอามาต่อยอด
ค่ะ เอาพื้นบ้านเลยเอาผนัง
กระบงกระเบื้องพื้นปูนไม่ใช่นะครับผม
ปูน
<laughs> ไปถึงความคิดหรือภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ค่ะ ใช
นะครั่บที่เอามาต่อยอดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียฝ้ายคุณผู้ชมครับรู้จักใบตองตึงไหมครับ
ไม่รู้จัก
<laughs> ใบตองตึงเนี่ยนะครับก็คือเป็นใบคล้ายๆใบหูกวางเนาะ
มันไม่ใช่ใบตองที่ตึงขึงพืช
ไม่ใช่ใบตองไม่ใช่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 นะครับเป็นใบที่แบบว่าเขาเอามานี่ปกติเขาเอามาห่อข้าวทางภาคเหนือแต่คุณผู้ชม
อ่า
ทราบหรือไม่ว่านี่คือใบตองตึงครับ
นี่ไปเห็นลายแล้วก็นึกออกว่ามันคือใบอะไรแต่ว่าตอนแรกอะ
เหรอฮะ
นึกไม่ออกว่าใบตองตึงแค่ไม่รู้จักชื่อแต่เคยเห็นที่เขาเอามาห่อมันจะใบใหญ่ๆมาห่อ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เป็นใบใหญ่ๆจริงมากครับ
มันกันน้ำได้ อะไรอย่างนี้
ผมเนี่ย ถึงแม้ว่าจะชื่อตองนะครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นใบนี้ไม่ตึงตึงตึงเป็นบางส่วนนะครับผม
ไม่ตึง
<laughs> มันต้องตึงยังไงฝ้ายมันถึงจะเรียกว่าใบตองตึงจริง
ใบตองตึงจริงๆมันก็คือเป็นใบที่ลักษณะ
ๆไม่ตึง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 เหรอ
อะไร
<laughs> อุตส่าห์ปูโทษน้ำลายพุ่งอุตส่าห์ปูมาเอาใหม่
ไหน
มันต้องตึงยังไงเหรอฝ้ายมันถึงจะใบตองตึง
ใบตองเนี่ยนะคะเวลาเราถือปุ๊บมันจะต้องตึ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 ง
ครับ <laughs> พอเถอะ
ขาดใจแล้วใช่ไหม
ครับผม อ๋อมันต้องตองตึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นี่เป็นแบบนี้ลักษณะก็คือว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปกัน
ครับผม
เขามาทำให้มันเป็นกระเป๋าหลากหลายรูปแบบค่ะแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนี่
ครับ แบรนด์นี้นะครับชื่อว่า Mr. Leaf นะครับ
ค่ะซึ่งเป็นยางชั้นนำของโลก
นั่นมิชลินครับผม Mr. Leaf นี่นะครับเอาไว้กลั้วปากนะครับเวลาดับกลิ่นปากนั่นเอง
ไม่ใช่นั่น ลิตาลี
อ๋อในมิสเตอร์ลีนโอ้ไปกันใหญ่แล้วเอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้จากน้องป้าโปะปุ๊บปั๊บร้อยเทคของเราครับผมจะพาไปดูเจ๋งมากครับผมไป
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีครับ
นี่เดินมาแล้วก็เห็นสะดุดตามากเลยผลิตภัณฑ์ของพี่ปอวันนี้ก็คือ
อือฮึ
อันนี้เป็น กระดาษหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เป็นใบไม้อะครับ
เป็นกระเป๋าเพิ่งจากใบไม้เหรอ
เป็นกระเป๋าทำจากใบไม้ครับ
เฮ้ยไม่เชื่อพี่เหมือนกระดาษมากเลยอ่ะ
นี่ไงยับได้รีดได้กันน้ำได้อืม
มันคือใบอะไรคะ
ใบตองตึงอะครับมันเป็นงานนวัตกรรมอะครับ
คือใบข้างบนนี้หรือเปล่า
ถูกต้องครับทำแบบนี้ครับ
หรอแล้วทำไมพี่ต้องใช้ใบตองตึงด้วยอะพี่ใช้ใบอื่นไม่ได้หรอ
อืมใบตองตึงใบอื่นได้ไหมก็ได้แต่ว่าโครงสร้างหรือคุณสมบัติใบตองตึงอันดับแรกคือมันดีแล้วก็เหนียวอยู่แล้วเพราะคน
ดีแล้วก็เหนียว
ครับผมว่าคนบ้านที่เราใช้มุงหลังคาห่อข้าวเหนียว แล้วก็เรามีความผูกพันกับใบไม้ชนิดนี้เพราะ
อ๋อ ไอ้บ้านพี่อยู่ไหนเนี่ย
ลำปางครับอืม
อ๋อ แล้วคือปกติเขาใช้ทำอะไรคะหมายถึงว่าใบตองตึงบ้านพี่ปกติดั้งเดิมเลยเขาใช้ทำอะไร
อ๋อก็เวลาเข้าป่าใช่ไหมก็หาหน่อไม้หาผัก
ค่ะ หาทำไมค่ะ
เจอ
เออเออ
พวกสัตว์พวกนี้ก็มาเป็นห่อ ของพวกนี้ได้เพราะว่าใบมันไม่เป็นขนเพราะมันจะแข็งแรงเวลาเราห่ออะไรมีความยืดหยุ่นในตัวสูงมากครับ
ใบไม่ อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วเราเขาใช้แค่ห่อของได้อย่างเดียวเหรอห
ใช้ติดใช้มุงหลังคาห่อข้าวเหนียวอะไรพวกนี้ครับเวลาเราห่อข้าวเหนียวมันก็จะหอมมากเลยเพราะว่า
นูเคยเออเออเออ อ๋อ
ความร้อนมันเจอสัมผัสกับใบไม้ชนิดนี้มันก็จะแกะออกมามันก็จะหอม
กลิ่นมันมีไอ้นี่ปะ
เนี่ยยังมีกลิ่นอยู่เนี่ยฮะมีกลิ่น
อืม มีกลิ่นด้วยนะ
มีกลิ่นครับผม
อืม ให้พี่เล่าหน่อยค่ะว่าแนวความคิดที่เราแบบว่าเอามาทำเป็นกระเป๋าทำไมต้องเป็นกระเป๋าด้วยอ่ะทำไมไม่กลายไปเป็นกล่องหรือไปเป็นอะไรอย่างอื่น
อ๋อ ที่จริงเราเริ่มทำจากพวกกล่องมาก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ทำตัวงาน
ค่ะ
gift set box กล่องของขวัญทุกอย่างอยู่แล้วแต่ทีนี้
ค่ะ
มูลค่าของสินค้ากับกำลังการผลิตของเรา
อืมอืม
มันจะไม่ค่อย balance กันเพราะฉะนั้นเราก็หาของที่ เวลาขนส่งไปต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
ปริมาณไม่ค่อยเยอะแต่ได้จำนวนเงินมาก
ปริมาณไม่เยอะเลยมันมากน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา แล้วคนที่ทำตลาดเราก็ทำได้ง่ายขายคล่อง แล้วก็เราก็ไป
อ๋อ
research ดูว่าคนบวกกับแนว in trend ในเรื่องของ eco green มันมาแรงพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามหาสินค้าที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ค่ะอันงั้นแสดงว่าพี่เอาส่งออกประเทศอะไรคะ
ให้มัน ก็มีญี่ปุ่นกับอเมริกาเป็นหลักอะครับ
ญี่ปุ่นเฮ้ยญี่ปุ่นกับอเมริกาใช้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างตัว
อ๋อ ตัวไหนที่แบบ top top
อเมริกา ตัว อเมริกาก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่บนโต๊ะทำงานที่ใส่เอกสาร A4 แว่นตาปากกา
แล้วเรามีไอ้นี่ไหมหนูอยากรู้เคส iPad
มีครับ มีแต่มันพอดีงานนี่มันพื้นที่มันน้อย
อ๋อและอันไหนที่แบบเป็นตัว top
ร่มก็มีเยอะ
เป็นตัว top ของพี่เลยแบบขายแบบออเดอร์เยอะมาก
ตัวท็อปของพี่ก็เป็นพวกอ c เซสซอรี่บนโต๊ะทำงานมากกว่า พวกที่ใส่ปากกาแว่นตา
อ๋อ ค่ะ
ใส่เอกสาร A4 iPad iPhone อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ เราก็รู้อยู่ว่าแบบเออใบไม้มันน่าจะขาดง่าย
ใช่กรอบ
เปาะง่ายแต่เอออันเนี้ยมันทนมันทนจริงใช่ไหมพี่ไม่ได้หลอกหนูใช่ไหม
ทน ทนจริงๆทนไม้ยนมือ
พี่กำ
ยกเว้นมีดกับไฟครับ
ยกเว้นพี่กับไฟ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
คือมันต้องทำมาคือเราเริ่มจากเราทำวัตถุดิบก่อนวัสดุก่อนเพราะฉะนั้นในเรื่องฟังก์ชันออกแบบดีไซน์เราไม่เก่งลูกค้าเป็นโจทย์ให้เราทำตามโจทย์ลูกค้ามากกว่า
ค่ะ เหมือนเขามีออเดอร์มาหรือเปล่าหรือว่า
ใช่แล้วเขาก็จะมีสเปคมีแบบอะไรให้เราทำตามแบบมากกว่า
ค่ะพี่ปอแล้ววัสดุอย่างเงี้ยค่ะใบไม้ที่พี่ปอมาทำกระเป๋าต่างๆนานาพวกเนี้ยพี่เดินเก็บตามรายทางมาเหรอคะหรือว่ายังไง
ครับ ใบตองตึงเนี่ยปกติมันจะอยู่ทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ภาคเหนืออีสานทางภาคอีสานเขาเรียกว่าใบชาติหรือว่าใบตองกรุง
อืม ค่ะ
แต่ก็มีปริมาณไม่มากถ้าเป็นภาคกลางเรียกว่าใบพืลวง
อ ม ค่ะ
แต่เป็นภาคเหนือก็คือมันจะเป็นป่าร้อนชื้นแล้วก็อยู่บนภูเขาอยู่เหนือระดับน้ำทะเล
ค่ะ
600ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ต้นไม้ชนิดนี้จะขึ้นมาก
อืมอืม
ในนี้แล้วเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ผลัดใบ คือเรา
ก็คือมันจะมีการผลัดใบขึ้นหลุด
ไม่ได้ปลูก เราไม่ได้ปลูกเหมือนต้นสักต้นขนุนอะไรเงี้ยแต่มันจะขึ้นมาเอง
อ๋อค่ะขึ้นเองด้วย
เราความสูงมันประมาณ2 เมตร
อ่าฮะ
ครับสังเกตดู ต้นไม้ชนิดนี้เคยเห็นเห็ดเผาะไหมครับ
ไม่เคย
เห็ดเผาะเห็ดเม็ดกลมๆ
เห็นกลมๆอ่า
อ่ะ เห็ดชนิดนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะอยู่ใต้ต้นใบตองตึงก็คือเวลาใบตองตึงเวลามันร่วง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 ไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะร่วงเองของมันเองโดยธรรมชาติมันก็จะร่วงไป
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอมันสะสมมียีสต์มีความร้อน
อืม ค่ะ
ใบไม้เน่าทับถมก็จะมียีสต์มีพวกนี้ขึ้นมาก็จะเป็นเห็ด
เห็ดอ๋ออืมอืมอืมแล้ว
เห็ดเผาะ ที่เขากินกันตามธรรมชาติใบไม้ต้นนี้แหละมันจะขึ้นเอง
อ๋อ
คือเราเก็บตั้งแต่เดือน
แล้วถ้าหนูวางทิ้งไว้เห็ดเพาะมันจะขึ้นไหม
มันไม่มีความชื้นไม่มีอะไรมันไม่มีแรงปัจจัยให้มันขึ้นหรอกครับ
อ๋อโอเค อ่าแล้วยังไงพี่รับซื้อยังไงคะหรือว่าไปเก็บมาเองเลย
ก็ ทำงานอย่างนี้ก็ต้องให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมก็ซื้อของชาวบ้านเป็นร้อยละใช่ซื้อ
ชาวบ้านเป็นคนเอามาขายเราสั่งเขาเองว่าแบบเราจะเอาขนาดเออเราเรื่องขนาดล่ะ
เราทำกับชาวบ้านอย่าไปละเอียดก็มากมากเลยครับก็ขอให้เขาเราบอกว่าเป็นใบที่มันแข็งแรงสมบูรณ์ไม่อยากให้มีเชื้อราพอดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ก็ให้ความต้องการเขาไปว่าเราขอใบที่มันสมบูรณ์
ประมาณนี้ เพราะว่าใบมันไม่มีเล็กขนาดนี้หรอกใบมันก็ประมาณนี้ถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง
อืม อ๋อเราไม่ต้องกังวลมาก
ขนาดเราไม่ต้องฟิก ใช่
อ๋อแล้วอย่างลวดลายมีการทำ
ลวดลายแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็ให้ลูกน้องทำไลฟ์สไตล์ไปเลยครับแบบลวดลายใบไม้ออกมาก็ไม่เหมือนกันสักใบครับ
ค่ะ สีอย่างเงี้ยค่ะเราทำยังไงเหรอพี่แบบ
สีพี่ก็เป็นพวกสีที่มีพวกสารโลหะหนักต่ำกว่ามาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่าเป็นงานพวก eco green นะครับ
ตัวข้างในเนี่ยเป็นผ้าอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ได้หมดอยากได้กระเป๋าใบ80 บาทได้ผ้าข้างในก็อาจจะเป็นผ้าดิบเมตร10 กว่าบาทอยากขายกระเป๋าใบ200
อ่า
500 สเปคข้างในซิป
ค่ะ
accessory
แล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นเชื้อราที่มันจะขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่เชื้อราเพราะพวกนี้เราก็ทั้งผ่านกระบวนการอบน้ำยาฆ่าเชื้อราอยู่แล้วนะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าใบไม้มันก็คือคลอโรฟิลคือสีเขียวคือแป้งใช่ไหม
ใช่ใช่ อืมอืม
เวลามันเจอความชื้นเจอน้ำมันก็จะเป็นพวกเชื้อราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เอ่อ อ๋อแต่เราก็ผ่านกรรมวิธีเรียบร้อยแล้วมั่นใจได้ว่า
โอ้ย 10 ปีแล้วครับ
ฮะพี่ห้อยมาสิบห้อยมา
เนี่ยทำเนี่ย10 ปีไม่ทำเนี่ยมา10 ปีแล้วครับ
อ๋อทำให้ทำนี่มาสิอ๋ออันนี้ก็10 ปีแล้วนะยังขาย
แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นี้ได้ 2 ปี
ยังขายอยู่
หมายถึงว่าทำกับใบไม้เนี่ยทำวิจัยลองผิดลองถูกกับมันนะ
อ๋อ อืมทำวัสดุผลิตภัณฑ์อื่นๆมานานแล้ว
ใช่ ก่อนหน้านี้เราทำแล้วก็ยังไม่ได้ทำให้มันกันน้ำได้ก็ลูกค้าก็ถามมากขึ้นว่าถ้ากันน้ำได้คงจะดีเนาะได้
อ่า
target เพิ่มได้ผลิตภัณฑ์เพิ่ม
อ๋อมันก็คือถูกพัฒนามาเรื่อยๆใช้นวัตกรรมต่างๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อะไร ใช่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 
ค่ะ
อีกหน่อยอาจจะเป็นพวกแฟชั่นดีไซน์ใส่เสื้อใส่อะไรพวกนี้ก็ยังได้อยู่
เออเออแต่หนูก็รู้สึกว่าแบบรูปแบบมันดู modern มันไม่ได้ดูแบบว่าเก่าอะไรขนาดนั้นอืม
ใช่ ใช่ คือถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็ยิ่งยับยิ่งสวยครับยิ่งใช้ยิ่งนิ่มเหมือนหนังอะไรเงี้ยพวกนี้ยิ่งใช้ยิ่งนิ่มยิ่งยับยิ่งสวย
อย่างนี้ เออเออแต่รู้สึกว่ามันคล้ายๆหนังเหมือนกัน
ใหม่ๆมันก็อาจจะดูแข็งๆกรอบๆแต่พวกนี้ถ้ายิ่งใช้ไปยิ่งนิ่มเหมือนหนัง
ค่ะแล้วการเย็บปกติธรรมดาเหมื
การเย็บมีสองอย่างถ้าเป็นลูกค้าที่โซนยุโรปหรือว่าโซนฝั่งนู้นเขาจะให้ใช้จักรแบบจักรโบราณเลยครับ
อนกระเป๋าทั่วไปปะ ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่
เขาไม่ให้ใช้จักรอุตสาหกรรมเท่าไหร่เพราะว่าเขาอยากให้มีกลิ่นอายของงานฝังเข็มมันมีรอยฝังเข็มอยู่
อ๋อมันจะเห็นรอยเข็มของมัน
รอยเข็มแล้วงานจักรจะดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อยคือเนี้ยบแต่ไม่เรียบร้อยคือระยะสโตรกของ รอยได้มันอะ
ค่ะ
ขาดขาดให้หายแต่ว่ามันก็เรียบร้อยอะไรเงี้ยให้มันมีกลิ่นอายของงานพวก
คราฟ
งานคราฟต์งานมืออยู่
เออค่ะ
แต่ถ้าเป็น เฉยๆหรือเราต้องเนี้ยบระยะห่างสีโอ้ไม่เท่ากันเลยอะไรต้อง
QC
มันพยายามให้มันเหมือนเป็น factory made มากกว่า
อ๋อพี่ก็มีทั้งการแบบว่ากระบวนการทำทั้งสองแบบใช่ไหม
ใช่ใช้จักรแบบถีบก็มี
อืมเราก็ตอบสนอง target แต่ละแบบ
ใช่
ได้หมด
มันกระเป๋านี้ไง
ใช่ไหมอะ
กระเป๋านี้ก็บางทีมันก็
และอันนี้เป็นสีธรรมชาติของมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
กระเป๋านี้ก็แนวให้มันแนวถ้าผู้ชายสภาหรืออะไรก็ใส่แม็กอะไรให้มันดู modern มาอีกหน่อยก็โอเคอะไรเงี้ย
เออ น้อยๆแต่ก็สวยงามได้
ครับผมไม่ต้องมาก
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากนะคะ
ครับครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับไปเอาใบไม้ที่บ้านมาทำ
<laughs> ได้เลยครับ
เย้
จะเฮ่แล้วนักนะ
ตบมือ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 ให้กับไอเดียดีๆนะครับที่เอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยไปต่อยอดกันเราเนี่ยอยากเห็นอะไรแบบนี้เนาะป้ายนะครับ
ค่ะ จริงๆถ้าเกิดว่าเอามาใช้เนี่ยเราก็ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีมูลค่ามากขึ้นและเอามาจากของที่เป็นพื้นบ้านแล้วไม่มีมูลค่า
คือเรื่องของเรื่องว่าชาวต่างชาตินี่เขาไม่มีหรอกที่ประเทศเขาเนี่ยเขาไม่มีหรอกเวลาเขามาบ้านเราเนี่ย
ค่ะ เอาไม่ ว่าไป
เขาก็จะแบบเขาก็จะเฮ้ยแปลก
เออ
พิเศษแล้วถ้าเกิดทำให้เกิดเขาแบบมาที่นี่แล้วต้องซื้ออันนี้เอากลับไปใช้นี่แหละสุดยอดเลยคุณผู้ชมครับและถ้า
อืม สัญลักษณ์ของประเทศไทยใบตองตึง
แน่นอนแล้วถ้าคุณผู้ชมครับคิดได้อย่างมิสเตอร์ลิฟแบบนี้แล้วก็
คิดได้แบบนี้ ค่ะ
กู้ชาติครับนี่นะครับก็หลากหลายเรื่องราวเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับดีไซน์มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับกลั่นกรองเอานะครับผม
ค่ะ กันก็แต่ว่าฝ้ายเชื่อว่าจริงๆที่เราได้ดูหรือว่าเราได้นั่งทำได้นั่งฟังกัน
ครับผม
ก็จะสามารถนำไปต่อยอดเอาไปใช้กับของใกล้ตัวส่วนมากเราต้องหยิบยกเอาของใกล้ตัวมาทำแล้วก็ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกหลายๆอย่างเช่นกัน
ใช่ ครับแล้วก็เวลาเราคิดอย่าคิดแค่ด้านเดียวลองคิดให้มันปรับเปลี่ยนหน้าที่การใช้งานของมันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
multifunction ในยุคนี้
คิดด้านหน้าด้านหลังหน้าด้าน
แน่นะหน้าด้าน <laughs> ไม่ใช่นะครับผม
ขโมยมาหน้าด้านด้าน
<laughs> ไม่ใช่ยังไงก็เรียกว่าลิขสิทธิ์ขโมยลิขสิทธิ์ ทางปัญญามานะครับ
เราต่อยอด
เราใช้ต่อยอดเอาก็โอเคนะครับขอให้ทำนะครับเพื่อดีไซน์กู้ชาติของเราครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับทางสถานีดีไซน์ @DesignChannel นะครับผม
@Design Channel นั่นเองนะคะค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอตัวลาไปก่อนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อาจารย์อันตรายแทงหลัง